สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับอดิศรแฟมิลี่รายงานตัวครับผมนะ กลับมาถึงโคกหนองนาลุงพลป้าแตนแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ภารกิจของเรานะครับ 5 วัน 4 คืน 5 วัน 4 คืนนะสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับเนาะ ในการเดิน ตั้งแต่วันที่ 31 ถึงวันที่ 4 นะครับ เพื่อที่ไปถวาย ต้นกันนะ FC เดินแสวงบุญนะครับ กิจกรรมเดินแสวงบุญแล้วก็มี ต้นกันนะครับ และก็ผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับ ไปถวาย ซึ่งผ้าห่มองค์พระธาตุนี่ก็คือเป็นความภาคภูมิใจของเหล่า FC พตทุกท่านนะที่ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ แล้วก็ยอดต้นกันก็ 200,000 นะครับ 7,799 บาทนะครับ FC ซึ่งก็ถือว่าเป็นร่วมอนุโมทนาบุญกับ FC ทางบ้านด้วยนะครับอดิศรมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งในการเดินครั้งนี้นะ FC ผมเดินทุกวันที่ ลุงเดินนะครับ แม้แต่อาจจะไม่ได้เดินเป็น ยาวรวดเดียวเลยนะครับ ก็จะมีบางช่วงที่มีการสับเปลี่ยนกับน้องนุกนะฮะสลับเปลี่ยนเพราะว่ากำลังขา นะครับ ก็พักกันก็เปลี่ยนกันสับลงนะฮะแต่หลักๆก็คือจะเป็นลุงพลนะฮะทั้ง 5 วันนะ FC ซึ่งวันที่ 5 ก็คือระยะทางประมาณ 1 กิโลเดินเข้าวัดพระธาตุนะครับนะก็เป็นวันที่นำผ้า ห่มองค์พระธาตุแห่ไปนะแล้วก็ ผ่าน ยอดเงินของ ต้นกันนะที่ป้าแตนนะและลุงพลนำถวายตามภาพที่ FC ได้เห็นกันนะครับ ก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าครั้งหนึ่งจะมีโอกาสได้เข้าไปที่องค์พระธาตุข้างในนะบริเวณรั้วด้านในนะ FC ไม่ได้เข้าไปในตัว องค์พระธาตุโดยตรง แต่บริเวณข้างในที่เราไปห่มผ้า ผมไม่เคยเข้าเลยครับ FC ปกติเราจะเป็นสามัญชนปกติเราจะอยู่แค่ข้างนอกเหมือนกับคนที่ไป ไหว้ทั่วไปก็คือมีโอกาสได้แค่ตรงนั้น ก็คือถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะบริเวณด้านในที่มีประตูรั้วเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปนะฮะ คนส่วนใหญ่เราจะติดตามดาราศิลปินที่เขา เอาเงินมาบริจาคนำเงินมาทำบุญทำทานกับวัดพระธาตุเนี่ยเขาจะมีโอกาสได้เข้าไปส่วนนี้ บางคนมีโอกาสได้เข้าไปข้างใน นะครับ บางที คือเราก็จะดูนะครับดู ติดตามดาราเพราะว่าเวลาเขาไปทำบุญเราก็จะได้เห็นภาพนะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะมีโอกาสได้เข้าไปข้างในนะแล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้กับ FC ได้ชมกันนะครับนะ ก็ หวังว่า FC ทางบ้านนะฮะ ที่ได้ร่วม บุญมานะฮะ FC น่าจะมีความภาคภูมิใจนะครับ นะทั้งพ่อฟื้นลุงพลลุงพันธ์นะครับนะพี่แอนแม่บุญถินนะครับ อดิศรนะครับ น้องโอ้นะครับน้องเต๋อนะครับแล้วก็ ท่านอื่นๆนะครับยูทูบเบอร์เราที่ไปสมทบกับพวกเรานะครับนะในวันสุดท้ายนะก็เป็นภาพที่น่าประทับใจ FC ทางบ้านน่าจะ เห็นภาพนี้แล้วก็น่าจะ มีความภาคภูมิใจกับพวกเรานะครับว่าเรา เป็น ยูทูบเบอร์ ช่องเล็กๆนะครับที่ทำสำเร็จนะครับในกิจกรรมดีๆสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับอาการเป็นอะไรเนาะลุง นะฮะนี่ ลุงก็เริ่มอาการดีขึ้นหลังจากเล็บหลุดไปนะ FC อาการเริ่มดีขึ้นดูจากการเดินแล้วก็นะครับนี่ลุงแข็งแรงนะ FC ทางบ้านก็ฝากเป็นกำลังแรงใจไปชมคลิปช่องมนโอมด้วยนะครับนะ ช่วงนี้ก็จะมีคลิปลงให้กับ FC ทางบ้านได้ชมกันเรื่อยๆนะ FC ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากที่พี่คอฟฟี่ที่พี่โกโก้แล้วก็เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยนะครับสั่งซื้อได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะ FC แฟนคลับ พอตอทุกท่านนะครับนะ รักใครชอบใครก็สั่งซื้อได้นะครับนะ เป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานให้พวกเรา เดี๋ยวเราไปอัปเดต กันนะครับ FC พอตอทุกท่านครับ หน้าหมองคำกันไหม หน้าดำนะฮะ4-5 วัน 4 คืน นะ ใครว่าเรากินอยู่หรูแพง กินหรูอยู่แพงไม่จริงไม่จริงนะฮะ ลุงพานอนวัดนะวันที่ 1นะฮะก็นอนวัดอยู่พังโคนนะฮะ วันที่ 2ไปนอนวัดอยู่สกลนะฮะ วันที่ 3ไปนอนวัดอยู่นาแกนะฮะ คืนวันที่ 4นี่ก็ไปนอนอยู่ริมโขงนะฮะแต่ว่าน้องนุก ไม่ค่อยสบายเพื่อนก็เลยชวน ออกไปนอนข้างนอกนะฮะไปหาดูโรงแรม5โรงแรมก็ไม่มีห้องว่างสักห้องเลย ตีรถกลับครับวันคืนวันที่ 4ก็เลยไม่ได้นอนนะฮะริมโขงนะฮะ ซึ่งผมเป็นคน กินง่ายอยู่ง่ายนอนง่ายครับผม ผมยังไงก็ได้ครับผมแค่มี น้ำให้ผมอาบผมก็นอนได้ครับ เสื้อผ้าผมเตรียมไปหมดแล้วนะฮะ หน่วยเสบียงเราต้องขอบคุณมากเลยนะฮะพิชิตนะฮะ พิชิตเป็นหน่วย สัมภาระนะครับ คือแต่ละที่แต่ละเซตที่พวกเราไปเนี่ยก็คือมีพิชิต นะครับที่จะ เอาขน ของอุปกรณ์เครื่องนุ่งห่มกางเต็นท์ให้พร้อม มีหน้าที่แค่เอาตัวเองไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนนะฮะ แล้วก็ขอบคุณ พ่อเปาแม่ออฟด้วยนะ ที่ดูแลเรื่องอาหารการกิน วันที่ 1วันที่2เนาะ ก่อนที่เพื่อนจะมีงานขาวดำ ได้กลับด่วน ก็เลยไม่ได้ไปนอน ที่วัดที่นาแกด้วยนะฮะ ก็สับเปลี่ยนกันระหว่างทาง อันนี้เรามาอัปเดตกัน หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะ อ้าว นี่นะ พี่ชิดไม่อยู่นะรถไม่อยู่แสดงว่านอนข้างนอก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กๆเห่านะฮะ นี่บ้านพี่เสือมีสายไฟโผล่ออกมาแล้ว มีเสือ ไม่ใช่เสือสิเขาเรียกอะไรอะ หญ้าเทียมเนาะ วางข้างในนะฮะ มีหญ้าเทียมวางข้างใน อัปเดต บ้านยูทูบเบอร์นะ FC ของพี่เสือนี้ มาที่หลังสวยกว่าเพื่อน <laughs> ก็ ยินดีกับพี่เสือด้วยนะ FC ก็เป็น แรง ที่ FC มอบให้เนาะเป็น ถ้า FC ไม่ชมคลิปชมโฆษณาให้พวกเราเราก็จะไม่มีบ้านนะ ของแอดอดิศรนี่คือ คงได้สร้างเอานะครับนะถ้าจะซื้อแบบน็อกดาวน์แบบนี้มันต้องใช้เงินสูงมากนะครับ หลัก 150,000 ถึง 200,000ขึ้นนะฮะแอดอดิศรก็ ทุนน้อยนะฮะก็จะสร้างไปเรื่อยๆเอานะ FC ทางบ้านก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อ นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆเอานะครับนะตามงบของเรา นะครับ อยากเล่นอยากเล่น ถุงเงินถุงทองนะ ก็เดี๋ยว ปรึกษาพี่ชิดก่อนนะฮะเรื่องการสั่งเหล็กสั่งอุปกรณ์เราก็จะทยอยสั่งมาเรื่อยๆฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะฮะถ้าอยากเห็น แอดสร้างบ้านเนาะก็ซึ่งหลังจากที่เดินทำภารกิจเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มสั่งของมานะ FC รอสวัสดีครับเมฆครับ นิกกี้ เพิ่งได้รับการปล่อยตัวนะครับ อ้าว ไปเล่นไหนบาทนี้ เพิ่นดีใจเมฆปล่อยเพิ่นแล้ว ถ้าเป็นอยู่บ้านนี่คือออกจากคอกได้นี่คือวิ่งครับ รีบวิ่งไปฉี่เพราะว่าแบบว่าเหมือนจะมีแบบ เขาจะฉี่แข่งกันเพื่อให้ว่าอันนี้เป็นถิ่นใครถิ่นใครนะ กลางวันก็จะนอน นะ FC ทางบ้าน ตอนนี้ พวกเราได้รับ แรงน้ำใจจาก FC นะครับในการสนับสนุนดูคลิปแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามา คือหลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จ FC ครับ เราต้องพักผ่อนร่างกาย นะครับที่เห็นแอดอดิศรไม่ได้ตามลงไปนะฮะ บึงการหรือบึงโขงหลงด้วยเพราะว่าไม่ไหวนะครับคือร่างกายมันล้ามากก็เลยอยากจะรีบพักเพื่อที่จะได้ มีแรงที่จะมาสู้ต่อนะ FC คือข้อเท้านี่ช้ำมากนะครับข้อเท้าสองข้างตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ เมื่อกี้ก็ยาหมองนวดไป ก็อยากให้มันหายเร็วๆเราจะได้รีบทำคลิปให้กับ FC ทางบ้านนะครับเพราะว่าคลิปก็คือเป็น สิ่งที่จะทำให้เราเกิดรายได้นะครับในการเลี้ยงชีพแล้วก็ทำบ้านนั่นเองนะครับนะก็ขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปเจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ